สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมฝักบัวกันนะคะ มีโอกาสไปเดินตลาดที่สุรินทร์นะคะ เห็นเขากำลังทอดขนมอยู่ค่ะ ขนมนี้มีชื่อเรียกว่าขนมฝักบัวนะคะ หรือที่สุรินทร์เขาจะเรียกว่า โนมโชกนะคะ โนมจะแปลว่าขนม โชกแปลว่าดอกบัวค่ะ จากการสอบถามสูตรจากหลายๆแหล่งนะคะ จนได้มาเป็นสูตรที่เราลองทำทาน กรอบนอกนุ่มในค่ะ เตรียมส่วนผสมตามนี้เลยนะคะ เราจะใช้สีธรรมชาติจากใบเตย ไม่ใช้ผงฟูและก็ไม่ต้องพักแป้งค่ะ เริ่มจากการเตรียมน้ำแล้วก็กะทิผงคนให้เข้ากันค่ะ ต้มกับน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ตัดรสด้วยเกลือนะคะ จนได้ลักษณะน้ำเชื่อมแบบนี้ ผสมแป้งสาลีและแป้งข้าวเจ้าเข้าด้วยกัน นำน้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวแล้วค่อยๆเทใส่ลงในแป้งค่ะ คนให้น้ำเชื่อมเข้ากับแป้งนะคะ ไม่ต้องรอให้น้ำเชื่อมเย็นนะคะ สามารถเทได้เลยค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะคลายแป้งด้วยน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ นำใบเตยสดปั่นกับน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ตวงให้ได้ 100 กรัมนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดคนให้เข้ากันค่ะ คนส่วนผสมของเราให้มีฟองอากาศแทรกอยู่อย่างนี้นะคะ ขนมจะได้ฟูค่ะ เตรียมน้ำมันสำหรับทอด เราใช้ไฟอ่อนนะคะ ใส่แป้งลงไปตอนที่น้ำมันร้อนแล้วค่ะ เทลงไปตรงกลางแบบนี้เลย ขนมจะค่อยๆสุกจากด้านนอกเข้ามานะคะ ถ้าแป้งเริ่มเข้ามาพองตรงกลางแบบนี้ เราก็จะกลับขนมได้เลยค่ะ พอกลับขนมแล้ว แป้งที่ดันตัวจะทำให้ขนมพอง เป็นลักษณะคล้ายๆกับฝักบัวจึงเป็นที่มาของขนมค่ะ ยังเป็นมือใหม่หัดทอดนะคะ อาจจะไม่สวยเหมือนที่เขาทำขายในตลาด แต่สูตรนี้รับรองว่าจะกรอบนอกนุ่มในอร่อยมากค่ะ วิธีสังเกตว่าขนมของเราทอดสุกหรือยัง ขอบของขนมจะมีสีเหลืองแบบนี้ค่ะ และฟองอากาศที่ทอดอยู่ก็จะค่อยๆหมดไปด้วยนะคะ เทแป้งลงตรงกลางกระทะ แป้งจะค่อยๆสุกจากด้านนอกเข้ามานะคะ ขนมเขาจะลอยตัวขึ้นเอง เราก็กลับด้านได้เลยค่ะ พักขนมของเราบนตะแกรงหรือว่ากระชอนรองน้ำมันแล้วนะคะ ก็มาซับในกระดาษซับมันอีกทีนึงค่ะ ทำไม่ยากลองทำทานกันนะคะ